สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดนายนมเนาะค่ะพี่น้องคะแอดนายนมบอกว่าขนมลาวมื้อนี้นะคะชอบหนึ่งว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นมีหนึ่งหากับหนึ่งสี่เนาะชุดชุดเน้นเพิ่นนะคะสามตัวเอิ้นเพิ่นมีสี่ตัวนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าสองสี่หนึ่งห้านะคะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องคะมักคอยจวดจาดเด้อพี่น้องเด้อนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสน่ห์นะคะพี่น้องคะอาจารย์เสน่ห์บอกว่าขนมลาวมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ว่าสั้นสี่นะคะเด่นสี่ห้าหกหนึ่งสามเก้าแปดนะคะพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอันบักฮัมน้อยนะคะพี่น้องคะแอดบักฮัมน้อยบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นศูนย์เน้นศูนย์หนึ่งนะคะชุดวินอยู่ที่ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนะคะลองวินเบิ่งเนาะไผมักแนวทางของแอดบักฮัมน้อยเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จวดจ้าตัวนั้นเด้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางของแอดอันอ่าแอดดังเม็ดไส้นะคะพี่น้องคะดังเม็ดไส้บอกว่าเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะห้าเจ็ดห้าแปดอ่าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะคะไล่มาดูพี่น้องหลงศูนย์เนาะเอาแคปหน้าจอเลยยายไพ่บ่อ่านให้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบลนะคะพี่น้องคะผู้เฒ่าเมืองอุบลมือนี้เด่นหกกับเจ็ดนะคะชุดเต็มแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เลยนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวาสันค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางตำลาวเนาะค่ะตำลาวของเอ็ดอ่าคนไทยหัวใจสิงเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเด้อเด่นศูนย์กับแปดนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะพี่น้องคะเนาะยายไพ่กับอันเปิ้นทักมาทางเมสเสจทางไลน์อิหยังตุ้งแต้งตุ้งติ้งเนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าแอดแพนด้าน้อยลอยสูตรนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้งวดที่แล้วขนมลาวเด่นแปดงวดนี้เด่นหกเด่นคือกันผู้ใดเห็นของยายไพ่แล้วบ่เนาะบ่ได้บ่ได้เอามาคลิปนี้นำเนาะคันผู้ใดบ่ทันเห็นเนาะพี่น้องคะผู้ใดยังไม่ดูคลิปยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะเลขของตำลาวยายไพ่มื้อนี้เด้ออ่าไปไปที่อ่าไปที่อันนี้เด้อพี่น้องไปคลิปแรกเนาะขนมลาวจะอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะของยายไพ่เนาะเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดอัน เป็นแนวทางของแอดวันชัยนะคะ พี่น้องค่ะแอดวันชัยบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เราบอกว่าเน้นอยู่ที่แปดสาม แปดสี่ เก้าสี่ เก้าสาม ศูนย์ห้า สองห้าเนาะค่ะห้าแปดสาม ห้าเก้าสี่เนาะสำหรับแนวทางเลขขนมลาวแอดวันชัยวันนี้เนาะ ตอบนมสุพรรณบ่มีแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นงดให้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นให้แต่ขนมไทยขนมลาวงดให้แล้วเด้อพี่น้องค่ะสำหรับไผรอแนวทางนมสุพรรณไม่มีแล้วเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นมีแต่ขนมไทยนะคะ ขนมลาวหนมสุพรรณเพิ่นบ่มีแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจัง งดงดบ่ให้เนาะพี่น้องเนาะเอาค่อยว่ากันนะคะ พี่น้องถ้าเพิ่นอ่าใจดีมาให้เฮาอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะมาเบิ่งสูตรนี้ค่ะเพิ่นบอกว่าโตเดียวว่าซั่นงวดที่แล้วแปดงวดนี้ก็แปด ยายไพ่ฝันเด้อพี่น้องฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดได้เห็ดหลายหลายพี่น้องขาตีเอาเด้อคันยายไพ่ตีก็เจ็ดห้ากับเจ็ดเจ็ดเท่านั้นเนาะ พี่น้องเอาต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นจับวินสามตัวเก้าเก้ากับเก้าแปดเท่านั้นเด้อมื้อนี้ว่าสั่นพี่น้องขาเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้มาเบิ่งค่ะ แนวทางสูตรนี้เพิ่นบอกว่า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด และ สอง แปด นะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นสองเนาะสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด และ สอง เก้าว่าสั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพเนาะอ่างวดที่แล้วเขาเจ็ดสามสูตรนี้เขาดีของเพิ่นอีหลีอยู่ดอกพี่น้องเนาะของแอดไพนะคะผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแอดไพบอกว่ามื้อนี้เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่งว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดไพเนาะผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นก็จวดจาดฟาดบึมได้เนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกนะคะ พี่น้องคะขนมลาวเนาะมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งกับเก้าว่าสั่นพี่น้องคะถ้าหนึ่งมากก็จะเป็นหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้าถ้าเก้ามาก็จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าสามและเก้าห้านะคะ พี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นใดเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด แปด เม็ดเดียวเจ็ดหกว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะไผมักก็ค่อยว่ากันเด้อเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดปูเนาะค่ะแอดปูบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นสูตรก็แปดว่าสั่นพี่น้องค่ะฟาดไปอยู่ที่แปดนะคะพี่น้องแปดอีหยังดีอ่าหกศูนย์แปดกับศูนย์แปดพะนะพี่น้องเอาสำหรับแนวทางของอ่าแอดปูเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเพื่อนบอกว่าขนมลาวเด่นบนงวดนี้เด่นแปดเด้อพี่น้องเด้อแปดอะไรดีเนาะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนพารวยว่าสั่นแอดแพนแพนกระเด็นแปดเนาะพี่น้องเน้นแปดอ่าเพื่อนบอกว่า โอ้แคปหน้าจอโหลดพี่น้องเพิ่นบอกว่าอ่าแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องเนาะมีอยู่ที่เก้าชุดเนาะค่ะสำหรับแนวทางขนมลาวแอดแพนๆเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแทนดีนะคะแอดแทนดีบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ไม่ชนจับวินวสันหาเจ็ดห้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าอ่าเก้าห้าศูนย์ห้าและหนึ่งหานะคะเด่นอยู่ที่หาเนาะคันเก้าหามีก็ต้องมีหกหายายไพ่นำแล้วเนาะยายไพ่เด่นหกเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะเอรัชนกบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ว่าสั่นเด่นสองกับหานะคะศูนย์ สอง ห้า แปด ศูนย์ สอง สาม แปดเนาะค่ะศูนย์ สอง สอง ห้า สอง แปด ห้า แปดและสาม แปด สอง ห้า แปด สอง สาม แปดนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางพี่น้อยให้โชคว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าขนมลาวสามศูนย์อ่าสามศูนย์ สามหก สามแปด ศูนย์หก ศูนย์แปดและหกแปดนะคะกะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ค่อยว่ากันเนาะค่อยจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้โหเสียงรถมอไซค์พี่น้องเอ้ยต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอนมิสเตอร์บอนเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่าสิอันนี้แหละพี่น้องมาเบิ่งค่ะแอนมิสเตอร์บอนเพิ่นบอกว่าตามลาวมื้อนี้ว่าซั่นสี่โตมักแปดห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สามเนาะค่ะศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์แปด แปดสามวิ่งศูนย์กับสามเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของแอดมิสเตอร์บอนเด้อพี่น้องเด้อมักก็ค่อยว่ากันบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมิสเตอร์บอนนะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสุดเต็มเพิ่นนะคะอ่านี่แหละเพิ่นเน้นเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้เลยเนาะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์แปดเนาะสำหรับแนวทางของแอดมิสเตอร์บอนนะคะมักก็ค่อยจวดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางอ่าหาทับเก้าบ่พี่น้องบ่แม่นเนาะมาเบิ่งค่ะแอดสาวน้อยนะคะพี่น้องค่ะแอดสาวน้อยบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นที่สี่ว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นเด่นสี่เนาะเพิ่นบอกว่าสี่สาม สองเก้า เก้าสี่สามแขนๆเด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของแอดสาวน้อยเนาะผู้ใดมักแนวทางแอดสาวน้อยก็จวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้นะคะจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อของเก่าเงินเก่าทองนะคะพี่น้องคะเก้าเงินเก้าทองว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเลขเด่นมื้อนี้เด่นสองกับสามฟันสองว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าสองอะไรดีเน้นสองสี่สี่สองเนาะค่ะลองสองหาหาสองสำหรับแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของไอ้ตูนนะคะไอ้ตูนบอกว่ามื้อนี้ขนมลาวว่าซั่นเด่นศูนย์พนาศูนย์อีหยังดีศูนย์หกบ่พี่น้องเนาะเตะใส่เข้าโกแต่เจ้าของนี่ล่ะสามก็มาแฮงเด้แต่ว่ายายไพให้เด่นหกกับแปดบ่พี่น้องเด่นหกก็หยังบ่จื้อบ่ได้แล้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าหนุ่มเหนือนะคะเด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะพี่น้องคะเน้นหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดหนุ่มเหนือเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดได้เด้อพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเพื่อนบ้านว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นแปดนะคะงวดนี้ก็เด่นแปดคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคะไผมักแปดกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะก่อนกับอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าตำเล่ามื้อนี้เด่นเก่าเนาะค่ะเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดและเก้าหกเนาะสามตัวศูนย์เก้าเจ็ดว่าซั่นพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของวัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะค่ะวัยรุ่นสวนบักพร้าวบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นเก่าก็หกฟันเก้าหกเจ็ดห้าเก้าหกว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก หกห้า หกหนึ่งและหกเจ็ดนะคะพี่น้องถ้าเพิ่นบอกมาก็ตีลังกาได้เนาะพี่น้องอย่าให้มาหกอาจจะมาเก้าก็ได้นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนจวดว่าซั่นพี่น้องคะเอามาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้นะคะเพิ่นบอกว่าหนึ่งเก้าศูนย์เก้า แปดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะมักตัวใดก็ว่ากันตัวนั้นเด้อพี่น้องค่ะเนาะว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอันแอดนายเนาะพี่น้องเนาะแอดนายบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นเนาะค่ะเอ่อเด่นอยู่ที่เด่นหนึ่งนะคะเพิ่นบอกว่าฟาดไปโลดหนึ่งหนึ่งว่าซั่นพี่น้องค่ะหนึ่งหนึ่ง สามสาม หนึ่งสามเนาะค่ะศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสามเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดอันแอดนายเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแม่ใจดีจากกทมว่าซั่นพี่น้องค่ะแคปหน้าจอน้ำเพิ่นได้เลยนะคะเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นสอง สี่ หก แปดเน้นสองศูนย์ ศูนย์แปด สองหนึ่ง ห้าแปดเนาะสองห้าแปด หนึ่งห้าแปด ศูนย์ห้าแปดแสดงว่าเน้นๆก็คือห้าแปดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องค่ะมักก็ค่อยจวดจาดน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะมาเบิ่งเพิ่นได้แปดมาเพิ่นบอกว่าแปดหนึ่ง แปดสองและแปดสามนะคะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางตำลาวเนาะค่ะมาเบิ่งสามโตเพิ่นนะคะพี่น้องเออมื้อนี้แปดคือสิมาดีแท้ล่ะพี่น้องค่ะเนาะเออเพิ่นบอกว่าถ้าแปดมาว่าซั่นศูนย์แปด แปดหนึ่งนะคะศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แปดแปดและ แปดศูนย์นะคะ เอาพิจารณาได้เด้อพี่น้องมื้อนี้แปดมาแห้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแปดมาแห้งนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของอ่าอันนี้เป็นแนวทางของแอดข้อค้นคนสูตรเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องยายไพต้องต้องคำนวณเบิ่งอีกว่าเป็นของผู้ใดนะคะ มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งกับสี่แคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับแนวทางของข้อค้นคนสูตรเนาะพี่น้องเนาะมักกระจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้เลยนะคะ พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าเอาเบิดเลยเด้อพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า